เรามาเล่นเกมหมูสันกันอีกแล้ว เออ คราวนี้เราก็จะมี ต้องลดเกาะได้ อันแรกก็ เกาะ และมันก็ติด แล้วก็หยุด แล้วก็เกาะ แล้วมันก็ติด ครับ แบบนี้มันได้ไหมเนี่ย อ้าวเอ้ยนี่นี่ติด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  เออต้องติดดูมันติดดูติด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 โอเค ประเด็นก็คือ ครับ ต่อไป ได้แน่นอน โอ้โหยเฮ้ย เฮ้ย อืมเกาะเกาะ เดี๋ยวเดี๋ยวลืมไปเลยว่าเป้าหมายของเราคืออะไรอ๋อนั่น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  โอ้โห โอ้ย มา มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมือมันเบามากเอ้ยเอา ไป ไปไป อืมไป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  อืม อืม อืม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 โคตรยากเลยบังคับโคตรยาก ไปไหนแล้วนั่นนั่นโอ้ มันแตกง่ายใช่ไหมไปไปต่อ อืมไปต่อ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  ปีนอืม อืมอืม อืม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 นิดเดียวนิดเดียวอีกนิดเดียวมันให้เดี๋ยว มันให้ไปดู ไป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 เฮ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเฮ้ยโอ๊ยเอา เอา เดี๋ยวเปิดยังเฮ้ยเปิดแล้ว มาไปเลย มาไป เกาะก่อน เกาะ เกาะ ไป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 อ้าว เอ้ย เร็วเอาโหมาพังอะไรตัวนี้ เฮ้ย ไปเอา